สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องขวัญไม่ได้พาพี่ๆมาเข้าครัวนะคะ พอดีวันนี้น้องขวัญผ่านมาในปารีสเนาะ เอาของมาส่งให้ลูกค้าก็เลยจะเอาบรรยากาศสวยๆของที่นี่มาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ น้องขวัญก็เคยมาเป็นครั้งแรกนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ฝรั่งเศส ห้า ปี จุดจุดนี้เพิ่งมาเป็นครั้งแรกค่ะ สถานที่นี้เนาะ วิวเขาสวยมากเลยค่ะ ดูสะอาดสะอ้านกว่าที่อื่นนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ แล้วก็มีลมด้วย อากาศก็จะเย็นมาก ถนนสายนี้น้องขวัญยังไม่เคยมานะคะ ครั้งแรกเลยวันนี้ที่มาตรงนี้ น้องขวัญว่าตรงนี้ดูสะอาดสะอ้านดีนะคะ แต่น้องขวัญไม่รู้ว่ามันเป็นถนนสายไหนเนาะ เดี๋ยวยังไงน้องขวัญแปะชื่อถนนให้พี่ๆได้ดูกันนะคะ ว่าจุดที่น้องขวัญยืนอยู่ตรงนี้คือที่ไหนเนาะ ที่ไหนของปารีสนะคะ ตอนนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้พี่ๆดูนะคะ ตรงนู้นเป็นทามนะคะ เป็นรถไฟรางค่ะ ไม่ใช่เมโทรนะคะ ถ้าเมโทรจะเป็นรถไฟใต้ดินเนาะ ที่ขับเคลื่อนอยู่ใต้ดินนะคะ อันนี้จะขับเคลื่อนบนรางรถไฟนะคะ เขาเรียกว่าทามเนาะ ทามเวย์ค่ะ ลองสังเกตดูที่นี่นะคะ เขาจะเข้มขัดในการ ปฏิบัติตามกฎจราจรนะคะ เขาจะไม่เลยขีดสีขาว นั่นก็คือทางม้าลายนะคะ เขาจะมีสัญลักษณ์บอกเนาะ และทุกคนก็ปฏิบัติตามกฎจราจรเป็นอย่างดีนะคะที่นี่ ถ้าใครไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร เขาจะตัดคะแนนของใบขับขี่นะคะ และเขาก็จะมีลิมิตให้ด้วยว่าเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ถ้าใครโดนปรับ เยอะกว่านั้นจนไม่เหลือคะแนน ก็จะโดนยึดใบขับขี่ถาวรตลอดกาล คือ ไม่อนุญาตให้ขับขี่ตลอดชีวิตนั่นเองค่ะ น้องขวัญพอจะเดาออกแล้วค่ะว่าตรงนี้จะเป็นย่านของ คนมีเงินนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นสวนสาธารณะ รอบๆนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ออกกำลังกายและทำกิจกรรมเนาะ จะมีที่ให้พัก แล้วก็จะมีสถานที่ให้เล่นเปตองด้วยนะคะ วิวสวยมากเลยค่ะพี่ๆ ตรงนี้ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ คนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ในเมืองเนาะ เขาจะอยู่อพาร์ตเมนต์กันแบบนี้นะคะ จะเป็น จะเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นคอนโด โอ้โห ปลาคาร์ฟ สุดยอดเลยอะ วิวตรงนี้ดูสิ ส่วนใหญ่ถ้าใครอาศัยอยู่ในเมืองก็จะรู้กันดีนะคะว่าในเมืองหลวงจะไม่ค่อยมีบ้านนะคะ ส่วนใหญ่ส่วนมากบ้านจะอยู่ตามชานเมืองหรือนอกเมืองออกไปนะคะ ถ้าบ้านในเมืองปารีสนี่ราคาค่อนข้างแพงมาก แพงมากถึงมากที่สุดเลยค่ะ แต่บ้านน้องขวัญอยู่ชานเมืองนะคะ ห่างจากในตัวเมืองถ้าขับรถส่วนตัวก็ประมาณ สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีนะคะ ถ้ารถไม่ติดเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ทำกิจกรรมของเด็กๆนะคะ จะเป็นของเล่น เพื่อพัฒนาการเนาะ น้องขวัญสังเกตว่า ละแวกนี้จะมี อพาร์ตเมนต์หรือคอนโด เป็นจำนวนมากนะคะ เพราะว่าผู้คนก็ อาศัยอยู่ตรงนี้กันเยอะเนาะ โซนตรงนี้ก็จะเป็น สวนสาธารณะเล็กๆนะคะ ไว้สำหรับนั่ง นั่งเล่นนะคะ พาลูกๆ พาเด็กๆ มาเล่นมาปิกนิกกัน ก็จะมีที่เล่นอำนวยความสะดวกให้เด็กๆด้วยนะคะ ที่นี่จะมีพี่เลี้ยง เด็กเยอะมาก เขาเรียกว่านูนูนะคะ ส่วนมากเขา ก็จะไม่ได้เลี้ยงกันเฉพาะในบ้านหรือในคอนโดนะคะ ยามว่างเขาก็จะพาเด็กออกมาข้างนอกสวนสาธารณะ เพื่อมาทำกิจกรรมเล่นหรือว่ามาพบปะสังสรรค์กับเด็กคนอื่นนะคะ แลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะ สวนสาธารณะที่นี่ก็ไม่ได้ว่าเล็กนะคะ ก็ขนาด ก็ปานกลางนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เด็กๆเล่นหลายอย่างนะคะ มีกิจกรรมให้เด็กๆเล่น ก็ ดีพอสมควรค่ะ ส่วนมากนะคะ ถ้าใครมีลูก ก็จะเอาลูกออกมา เที่ยวออกมาเล่นกันข้างนอกเนาะ เพราะว่าที่นี่ส่วนมากจะอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโด ห้องเช่าห้องแถวกันก็ เด็กเขาก็จะเบื่อนะคะ ก็เลยต้องหากิจกรรมให้เขาเล่น โดยการออกมา ข้างนอกเนาะ ออกมา park นะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เล่นเปตองนะคะ ส่วนมากส่วนใหญ่คนเขาจะมาเล่นกันช่วงหน้าร้อนเนาะ